ดูหมายวันนี้กันครับ หมายธรรมชาติ Hi, welcome to Warin Fishing Channel. สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง Warin Fishing นะครับ วันนี้ก็ออกหมายหาตกปลาในเขตจังหวัดระยองอยู่นะครับ เหมือนเคยนะครับผม หมายที่ไปก็จะเป็นหมายธรรมชาติทั้งหมดนะครับ ไม่มีบ่อเหมานะครับ เหยื่อก็ไม่ค่อยซ้ำกันนะครับ แต่ละหมายนะครับผม อาจจะผสมเสร็จบ้าง มาผสมที่หมายบ้าง ถ้าหมักก็จะหมัก อาจจะถ้ามีเวลานะครับก็จะได้หมักนะจะเป็นเหยื่อหมัก แต่วันนี้ก็เป็นเหยื่อที่เพิ่งผสมเมื่อคืนนี้ครับผมเป็นมะขวิดหวานแล้วก็ขนมปัง แล้วก็ลำแค่นี้ครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าจะมีผลงานให้ชมกันหรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับยังไงก็ดูเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับ ผมสำหรับทุกท่านที่เข้ามาดูรับชมใหม่นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ดูไปเป็นเพื่อนกันก่อนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ คนดูหนึ่งคนก็มีกำลังใจหนึ่งดวงนะครับ ดูหลายท่านก็กำลังใจหลายดวงนะครับผม วันนี้ก็ออกมา7:30นะตอนนี้ก็น่าจะประมาณ8 โมงนะครับ ก็ลงเบ็ดไปเสร็จเรียบร้อยนะครับผม หมายวันนี้ผมก็ไม่เคยมานะครับ อันนี้จะเป็นวันแรกนะครับที่มาดูนะครับผม เราก็มาลองดูนะครับ ตอนนี้ก็เพื่อน บอกมาลองดูเหมือนกันนะครับ จะอยู่ตำบลมะขามคู่นะครับ ซอย 11 นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปตกชิงหลิวดูหน่อยดีกว่านะครับ เดี๋ยวยังไงก็รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับผม ลุ้นกันครับ ก็จะมีมันหมูนะครับ มันหมูห้อยเบ็ดนะครับ เผื่อว่าก้อนเหยื่อละลายหมดนะครับ ก็จะมีมันหมูนะครับ ให้เขาตอดกินนะครับ บ่ได้กินอยู่ครับ ปลาบ่ได้เข้า ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละ 20 นาทีเนี่ย ประมาณ 20 นาที ผมก็มาทีแรกนี่แหละ ขึ้นอยู่ตอนบ่กินเบ็ด <laughs> เออ จังว่าแล้วมันคือบ่กินเบ็ด ปลาหยังก็กินเบิ่งให้เบิ่งนะ ปลาโดจะได้รู้ไง ใช่ไหม
กระโดดเหรอวะ จะปีที่แล้วเหรอ พวกนั้นมาใส่ด่างช่วงผมมาน่ะ
โอ้ มันใส่ด่างพร้อม แย่อยู่แล้วคันใส่ด่าง
ไปพู้น หม่องหั้นบ่มีหมู่เลยบ่ตก ไปสนามกอล์ฟพู้นน่ะ
ตรงไหน
เลยสะพานไปน่ะ
ครับ
หมู่มันตก หมู่มันไปตก แต่ว่าฮอยคนตกหลายอยู่แฟนเกิด
เออ ไปนำทางใหญ่บ่
เออ เลยสะพานนั่นน่ะ บ่ สะพานภูลังยองน่ะ
ครับ ครับ
ลงไปมันเป็นสามแยกบัดนี้
เออ
ไปประมาณ 200-300 เมตร เป็นสามแยก เขาก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาไปประมาณจัก 100 เมตรนี่ล่ะ ฝั่งตรงข้ามมันเป็นหนอง เป็นป่าทุเรียนเขาปลูกแม่นบ่
ครับ
ฝั่งขวามือเป็นทางห้อยสิบล้อแล่น ซ้ายสิ
ครับ
เขาก็เลี้ยวเข้าไป แต่มีคนตีเหยื่อปลอมอยู่สามสี่คนอยู่หั่น ฮอยเขาเจ้าตกเต็มอยู่ ก็เลยถามเขาเจ้าแพง ผมก็ได้ยินเขาว่ามาตกอยู่นี่อยู่เด้ว่าซั่น
เออ
สะพานแดง สะพานแดงมันก็เป็นสะพานข้าม สะพานที่อยู่ในหนองน้ำ
ครับ ครับ
แต่ว่าหมู่ก็ว่า เอ๊ะ หมู่เข้าไปแล้วบ่กล้าตก บ่มีหมู่ เดียวมา
เป็นคลองน้ำไหลบ่
บ่แล้ว เป็นหนอง หนองนี่แหละ น้ำก๊อกเขา แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งขวามือนั่น พวกป่าไม้มันติดป้ายไว้ เขายึดคืนแล้วหม่องนึงน่ะ พวกป่าไม้เขายึดคืนแล้ว กล้าตก
เขาบ่แพง ย้านเขาแพงติ เดี๋ยวเขาบ่รู้จักเนาะ ว่าเขาแพงบ่แพง
เคยไปตก มูลไปตกสองรอบแล้วล่ะ
ได้ปะ
ได้อยู่เด้
ได้ปลาหยัง
ปลานิล ปลานิลล้วนๆ เลย
ตัวใหญ่บ่ครับ
เอากระสือไปตก กระสือ 6 เซน
โอ้ ปลานิลดิ
ลองเบิ่ง แต่ผมออกไปหาดอกเด้อว่า
<laughs> เฮาบ่รู้จักเนาะ คือว่าล่ะ รู้จัก ย้านเขาแพง ย้านเขาหวงห้ามอีก
ช่วงมัน ช่วงไหนวะ มามื้อแรกมาบ่เลยมานี่ แม่บ่ วันแม่ วันแม่ปีที่แล้ว ไปตกอ่างนั่นล่ะ ไปพ้อหมู่เขาเจ้าเฮ็ดงานนำกันนะ
ครับ
โอ้ย สักกะดีข่อยไปพุ่นเซา ไปไสอีกซั่นดอก น้องอยู่หน้าป่าดูเด้อ เลยมา โอ้ มื้อนั้นกินดีเด้
ปีกาย
เออ ปีกายเนี่ย มื้อนั้นมาได้หลายเติบอยู่
ได้ปลาหยังล่ะครับ
ได้ปลานิลล้วน
ปลานิลล้วนๆ ติ
ปลานิล ปลาดูก็มี โอ้ คนมาตกประจำแล้ว แม่ดอกรุ่นด่าง 8 เซนเนี่ย 8 เซน
ปลานิลอยู่นี่ติ
หลังมาบ่กินได้ขี้รีบัดนี้
บ่กินเลยติ
ประมาณจัก 2-3 อาทิตย์ละมาอีก บ่ปอดจักแก่เลย เอ้า เกิดมาอีกบัดเนี่ย เห็นมาใส่ด่างบัดนี้ <laughs> โอ้ย ยังหนัก
<laughs> ก็เลยบ่มาเลย ปลานิลติ ต้องมีกุ้งแหล้ว ตอนนี้กุ้งบ่ได้ตกไกลแล้ว ตอนนี้โตส่ำนั้นหนึ่ง นั่งตกย่อนอยู่จั่งซี้แหละ
แต่ว่าบัดนี้ว่าไง คนมาตีเงียบปลอม ที่นี่ล่ะ แล้วมาพ้อกับเจ้าตกอยู่นี่ แต่ว่าไอ้ผู้เพิ่นได้อะ เพิ่นกลับไปแล้ว เพิ่นบอกอยู่ว่ามีผู้หนึ่งเพิ่นกลับไปแล้ว เพิ่นได้สามโต ท่านได้โตอยู่ตัวหนึ่งอยู่
เด็ดโลติ มันมาอยู่แต่ว่าบ่ได้กินเลย ขึ้นบ่อนอยู่หน้าเบ็ดอยู่สามสี่ตัวอยู่เลย แต่บ่ <laughs> มันก็บ่มุดกินเบ็ด แม่นบ่ นึกว่าถ่าเบิ่งมันสิจั่งใดแนวใดนี่ ผมขี่กายไป ผมแนมเห็น
คนไปอ้างมัน โอ้ พ่อขาด ทั้งปากม่วง ก่อน
อ้างดอกกายบ่ครับ
ทั้งปากม่วงอะ มันตีใส่โน้นปลาสโนเนาะ โอ้ย มันขาด
ผมมักไปแนวนั้นแหละเด้
หมดไปสองเที่ยเลยมาตัวหนึ่ง หนึ่งเข้าท่อว่าแต่เข้าได้มีปลาสโนเนาะขนม นัดกับหมอว่าพุ่นละไปพุ่นละมื้อนี้เลยบ่ไปพอดี บัดนี้มันไปตกสนามกอล์ฟพุ่นละโทรมาหา ปลาเป็นหลาย
หม่องสนามกอล์ฟติ
หนองน้อยบ่เท่าใดก็หนองใหญ่ หนองสะพานแดงอะ
เออ
ที่หลายเติบแล้วมันได้มาหลายเติบอยู่นะ
วันก่อนนี่ติ
มาหัดบ่ หัด
พู้นน่ะ ปลาขึ้นบุบบับบุบบับอยู่นี่ นี่ว่าถ้าเบิ่งนี่มันสิปิดบ่ซั่นนี่ มื้อนี้ได้นั่งลงนี่แล้วก็เลย เออ เอานี่ก่อนแล้ววะ
กินมาเที่ยวหลังมันตกขนาดนี้ทั้งบ่กิน แปลกเลย
เออ ทั้งๆ ที่อยู่หน้าเก่านี่แหละที่บ่กินติ บ่เคยมาจักเทื่อหม่องนี้ผม
เจ้าพักอยู่ไสอะ
โอ้ อยู่มาบตาพุดพุ้นครับ
มาบตาพุด
ครับ ผมเลยไปอีกซอยหนึ่งนั่น ผมเคยตก
ทางไหนซอยนั่น
ครับ
มันมีหนองอยู่ติ
คือกันนี่ล่ะนี่
เลยสี่แยกไปบ่
บ่ นี่เลย นี่หลังวงน้อยๆ นี่ ประมาณซอยหนึ่งนี่แหละ ที่เห็นเฮียนเขาเฮ็ดอยู่หั่น นี่ซอยลงไป หม่องหั่นปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน ปลานิลก็ได้อยู่ แต่ว่าปลานิล
ห่างๆ
มันโตบ่ใหญ่วะ ผมก็เลยอยากหาหม่องใหม่
หนองใหญ่เท่าหนองนี่บ่
ส่ำกันนี่ละ สูสีกันนี่ละ สูสีกันนี่ละ พอๆ กันนี่ละ อาจจะส่ำกันเลยละ แต่ว่ามันหั่นแนมไปก็ยังมันเลิกกว่ากันนี่แหละ
โอ้ หนองนี่ก็เลิกอยู่ น้ำของว่ามันเลิกแล้ว
แม่นบ่
จะตีไปไกลปานใด
โอ้ย บ่ไกล
หม่องมันบ่อนนี่บ่
เออ นั่นหม่องมันขึ้นหม่องหั่นล่ะ เพิ่นตีไป บ่ตีไปไกลเด้ เห็นบ่ มันบ่อนแม่นเบิดเด้ เบ็ดข่อยเด้นำหมู่นี่ แม่นเบิดเด้นี่ เขาบ่ได้ตีไปไกลเด้ เพราะตีไปไกล มันก็บ่ได้คือเก่า ส่วนมากมันสิแล่นเข้าฝั่งแล้ว ถ้ามันสิกิน มันสิกินข้างฝั่งนี่แหละ ตีไปไกลก็ มันก็ได้ตัวน้อยคือเก่าแหม ตัวน้อยๆ ก็เข้าไปกินอยู่ไกลๆ แท้ บ่ต้องตีไกลดอก ตีใกล้นี่ละ ปลาตะเพียนตีแค่นี้ตั้งแต่ตีชิงหลิวตัวนี่ครับ แต่ว่าหั่น ข้อยบ่อยากได้ปลาตะเพียน ข้อยเบื่อก้างหลาย เมียก็บ่ค่อยเฮ็ด ข้อยเลยหาแต่ปลานิล หาตกปลานิลบัดนี้หั่นกุ้งบ่มีมาก็เลยต้องมาลองเหยื่อนำแล้วว่ามื้อนี้ ลองเหยื่อใหม่นำ คันสิเอาปลานิลก็ต้องมีไส้เดือน มีกุ้งไปจั่งซั้นแหละ เออ หายากอันเดียว เออ แนวมันหายากนะ งานเหมาบ่ครับ อยู่หนานี่เด้ ติดบ่นี่ <laughs> เออ อยู่บ่ เจ้าว่า ปลายังน้อยเนาะ โอ้ โอ้ มา ขึ้นมาลูก เอ้ย สุดยอด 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 ตัวแรก ตัวแรก <laughs> เอ้ย ไซส์ประมาณนี้แน่ ชอบแน่เนี่ย เออ เดี๋ยว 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 อย่าฟ้าว <laughs> อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ แต่ว่าอย่าใจฮ้อนปานนั้น เดี๋ยวปลดเกิน ปลดเกิน เดี๋ยว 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 ปลดเกิน ปลดเกิน คราวเดียว คราวเดียว
เออปลาทู ปลาทู ปลาทู ปลาทูเป็นไร
โอ้ มาตัวนึงอยู่ตัวนี้ <laughs> เกือบตาย มาดูผลงานไม้นี้กันครับ พอแล้ว มื้อนี้พอแล้ว พอแล้ว เอาส่ำนี้ล่ะ <laughs> เหี่ยเบิด <laughs> เหี่ยเบิด เฮ้ย มีตัวงามๆ อยู่ตัวหนึ่งอยู่ ขอสรุปเลยนะครับ วันนี้ก็ได้แต่ปลานิลล้วนๆ นะครับ ก็มีตัวเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ ส่วนตัวเล็กก็จะปล่อยกันทั้งหมดนะครับ ก็จะเหลือตัวไซส์ประมาณ 4 นิ้ว 5 นิ้วครับ ก็ 4-5 ตัวอยู่นะครับผม ก็ว่าจะเอากลับไปนึ่งนะครับผม วันนี้จะได้นึ่งปลานิลนะครับผม ไม่ได้กินปลาตะเพียนนะครับ วันนี้ได้กินปลานิลแทนนะครับผม ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม แล้ววันหน้าจะมาใหม่นะครับผม อาจจะคลิปต่อไปอาจจะเป็นหมายอื่นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ